นี่เป็นสไลด์ของเอ่อ การแก้ handling time นักเรียนไปที่หน้าลงสินค้านะครับ โดยคลิกที่ชื่อของสินค้าในใน Active นะฮะ คลิกที่ชื่อสินค้าปั๊บ มันก็จะเด้งมาที่หน้า หน้าที่ลูกค้าจะกดซื้อสินค้านั่นแหละ ทางซ้ายมือจะมีรูปสินค้า รูปใหญ่ๆ เหนือรูปสินค้าจะมีประโยคหนึ่งสีน้ำเงินเขียนว่า Revise your item นักเรียนก็กดที่ปุ่มนั้นเลยครับ แล้วมันก็จะเด้งมาที่หน้าเราลงขายสินค้าตอน นักเรียนก็เลื่อนลงมาที่ใต้ช่อง Item Description ช่องใหญ่ๆนะครับ ใต้ช่องเลื่อนลงมาช้าๆ แล้วนักเรียนก็หาทางซ้ายเนี่ย Shipping Detail นี่นะครับ ทางขวาก็จะมีคำว่า Free Shipping ตรงนี้นะครับ ส่วน Handling Time เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ จะมีเครื่องหมาย drop down นักเรียนก็เลือกแก้เป็นจาก สาม วันแก้เป็น ห้า Business Day เท่านั้นแหละครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลย จะมีปุ่มสีน้ำเงินทางซ้ายเขียนว่า Update Listing นักเรียนก็กดปุ่มนั้นเลยครับ เท่านั้นก็จบ ถ้ามีสินค้าทุกๆ ห้าสิบ รายการก็แก้เป็น Five Business Day ทั้งทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องของ Google แปลภาษาจะเป็นอย่างนี้ตัวนี้ครับ หน้านี้ครับ มายังไงครับหน้านี้บางคนอาจจะยังไม่รู้แต่ส่วนใหญ่น่าจะรู้แล้วล่ะ ที่ช่อง ยู อาร์ แอล อ่าเราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ พอเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาทางซ้ายมือไอ้ทางขวามือเนี่ย จะมี จะมีไข่ปลาเก้าจุดนี่ครับ แล้วก็ ก่อนที่จะเป็นไข่ปลาเก้าจุดนี้จะเป็น อีเมลของเรา นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้ เป็น Gmail แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งตรงกลาง เดี๋ยวครูขออนุญาตทำให้ดูเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยฮะ ทางขวามือเนี่ย เมื่อนักเรียนเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาทางขวามือเนี่ย จะมี Gmail มีค้นรูปแล้วมีไข่ปลาเก้าจุดนี่ครับ นักเรียนก็คลิกซ้ายที่ไข่ปลาไข่ปลาเก้าจุดเนี่ย แล้วก็เลื่อนลงมาคลิกซ้ายที่คลิกที่แปลภาษานี้นะครับ
นั่งอยู่นี่ล่ะซะก่อน เดี๋ยวแพมเพิร์สก่อน นั่งอยู่นี่อย่าลุกเด้ ยินบ่
ก่อนอื่นเราก็เลือกเลยเนี่ย เราจะแปลจากภาษาอังกฤษเนี่ยให้มันเป็นภาษาไทย หรือว่าจะแปลจากภาษาไทยให้มันเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนภาษาอื่นๆเราก็เลือกเอาได้มีตั้งเยอะ หลายภาษาครับเป็นร้อย เกือบจะทั่วโลกนะครับ สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ ส่วน เราจะให้มัน สมมุติว่าเรา เราเราเอ่ออ่านไม่ออกนะคำหนึ่งยกตัวอย่างเช่น we shipped โอ้ขอโทษครับ ครูจะพิมพ์นะครับ สมมติว่าครูจะพิมพ์จดหมายเจาะตอบลูกค้านะครับว่า we shipped your order อืม เอาใหม่นะเราเลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อนเพื่อที่จะได้แปลเป็นภาษาไทยให้เรา เช่น we shipped your order by the service of Thailand Post without tracking number เห็นไหมครับทางขวามันก็จะแปลให้เราเลย ทางซ้ายครูพิมพ์ไปอย่างนี้ We shipped your order by the service of Thailand Post without tracking number อ๋อลืมลืมไปคำหนึ่งครับ Today คือวันนี้ ครูพิมพ์ว่าอย่างนี้ครับ Today we shipped your order by the service of Thailand Post without tracking number ทางขวามันก็จะแปลให้เราเสร็จ วันนี้เราส่งคำสั่งซื้อของคุณโดยบริการของ Thailand Post โดยไม่ ไม่ต้องติดตามหมายเลขคือเนี่ยเห็นไหมครับมันเริ่มงงแล้วแปลงงไม่ได้ดั่งใจเรา สมมุติว่าเราอยากจะอ่านประโยคนี้เราก็เราก็กดที่ตัวนี้ครับรูปไมค์เนี่ย กดรูปลำโพงก็ได้
Today we ship your order by the service of Thailand Post without tracking number.
อ่าเห็นไหมครับ
Today we ship your order by the service of Thailand Post without tracking number.
เห็นไหมครับอ่าครูจะกดให้ฟังอีกทีนะ
Today we ship your order by the service of Thailand Post without tracking number.
อ่านี่แหละครับ ครูก็มาได้ภาษาฟื้นฟูภาษากันก็ตรงนี้แหละตอนที่ทำ eBay นี่แหละ ทำให้ครูได้ภาษาฟื้นฟูกลับมาเยอะเลยครับ อืม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ เออ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้แล้วกัน ครูหาไฟล์นั้นไม่เจอ ครู ครูขอพิมพ์ตรงนี้ ข้างล่างนี้เลยแล้วกันนะ
ที่ละสิใส่ลุกขึ้น
ครูขออนุญาตแนะนำตัวนะ อ่า ครูชื่อ
ลุกยืนยืนยืนก็ต้องยืน
ครูชื่อ ธนพัฒน์ ธนารักเกียรติ เบอร์โทร และ ไลน์ ไอ ดี เดี๋ยวนะครับ ศูนย์เก้าสอง สองแปดศูนย์ สองศูนย์แปดหนึ่ง ถ้าโทรติดต่อครูเนี่ย ครูขอเป็นสัก เก้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มนะครับ ถ้าเลยสามทุ่มไปแล้วเนี่ย ครูขออนุญาตพักผ่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งครูต้องพาหลานน้อยของครูเนี่ยขึ้นนอนเพื่อเตรียมตัวไปโรงเรียนตอนเช้านะครับ ครูไม่อยากให้เขามากวน ก็เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าจะทำ TeamViewer กันก็กรุณาโหลด TeamViewer กันมาก่อน แล้วก็โทรเข้ามาหาครู แล้วก็คุยกันว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ครูจะได้บอกแนวทางว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คลิกตรงนั้นคลิกตรงนี้เมื่อครูเข้าหน้าจอของนักเรียนได้ อันนี้เป็นการสอนออนไลน์กันไปในตัวนะครับ สุดท้ายก็ครูขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีมีชัยกันนะครับ ผ่านพ้นโควิดนี้ไปได้ด้วยดี พวกเราจะผ่านพ้นไปได้ด้วยกันนะครับ มีอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ แอดไลน์มามาคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ